บิณฑ์ยอมพูดแล้วหลังถูกแฉ เอาเงินไปเล่นพนัน ไปเที่ยวอาบอบนวด เรียกได้ว่าเป็นประเด็นรายวันเลยทีเดียวสำหรับบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ซึ่งเมื่อวานนี้ไปออกงานอีเวนต์เปิดตัวพรีเซนเตอร์สินค้าตัวใหม่ พร้อมถือโอกาสเคลียร์ประเด็นดราม่าในหลาย ๆ ประเด็น หลังถูกทัวร์ลงจนต้องประกาศลาออกจากมูลนิธิร่วมกตัญญูโดยบิณฑ์เปิดใจถึงค่าตัวพรีเซนเตอร์ที่ยังคงยืนหยัดเจตนารมณ์เดิม คือเงินค่าตัวพรีเซนเตอร์ที่ได้มาทั้งหมดจะไม่เก็บเข้ากระเป๋าตัวเอง แต่จะเอาไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อน ซึ่งตอนนี้ได้ช่วยเหลือไปแล้วประมาณ 20 ล้านบาท ส่วนที่มีคนเรียกร้องให้สินค้าต่างๆ ถอดบิณฑ์ออกจากการเป็นพรีเซนเตอร์ เนื่องจากประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้น บิณฑ์ก็บอกว่าไม่มีสินค้าตัวไหนที่ถอดตนเองออกเลย แต่ยอมรับว่าได้ติดต่อไปสอบถามทางสินค้าเหมือนกัน เพราะตนเองก็เห็นใจสินค้าที่ได้รับผลกระทบ ส่วนลูกค้าก็บอกไม่เป็นไรเลย เข้าใจในสิ่งที่ตนเองทำเพื่อปกป้องสถาบัน ซึ่งไม่เพียงแต่จะไม่ถูกถอด แต่ยังมีสินค้าติดต่อมาให้เป็นพรีเซนเตอร์เพิ่มอีก 2 ตัว มองว่ายิ่งทัวร์ลงเท่าไหร่ก็ยิ่งดังเท่านั้น ส่วนเรื่องที่บิณฑ์ได้มีการยื่นฟ้องเอาผิดกับเกรียนคีย์บอร์ดที่มาคอมเมนต์โจมตีทำให้เสียหาย ก็เผยว่าตอนนี้ทนายได้ยื่นฟ้องไปแล้วประมาณ 6 ราย ที่เข้ามาโพสต์โจมตีและกล่าวหาว่าตนเองเอาเงินบริจาคไปเที่ยวอาบอบนวด เอาเงินไปเล่นพนันบ้าง ซึ่งทั้งหมดไม่เป็นความจริงเลย แต่ยอมรับว่าตนเองเคยเล่นพนันฟุตบอลจริง แต่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ 20 ปีก่อน ตอนนั้นหมดเงินไปกว่า 12 ล้านบาท หลังจากนั้นก็ไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวอีกเลย พร้อมประกาศดำเนินคดีให้ถึงที่สุด ไม่รับคำขอโทษ ไม่เรียกร้องค่าเสียหาย แต่ต้องการให้ติดคุก